ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดออกไข่ครอกหนึ่ง เมื่อไข่ฟองอื่นๆ ฟักออกเป็นตัว ลูกเป็ดสีเหลืองอ่อนน่ารัก แต่ไข่ฟองสุดท้ายกลับฟักออกมาเป็นลูกเป็ดตัวใหญ่ สีเทา ขนปรุยฟูไม่เหมือนใคร อูแวอูแว ลูกเป็ดสีเทาร้องเสียงดัง แม่เป็ดมองลูกเป็ดตัวใหม่ด้วยความรัก แต่ลูกเป็ดตัวอื่นๆ กลับมองด้วยความสงสัย ดูสิ มันตัวใหญ่จัง ลูกเป็ดตัวที่หนึ่งร้อง แล้วสีก็ไม่เหมือนพวกเราด้วย ลูกเป็ดตัวที่สองเสริม ลูกเป็ดสีเทาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเศร้า มันพยายามเล่นกับพี่น้อง แต่พวกพี่น้องกลับพากันวิ่งหนีไม่ยอมเล่นด้วย ฮึม ลูกเป็ดขี้เหร่ พวกพี่น้องเป็ดร้องเรียก ลูกเป็ดสีเทารู้สึกเสียใจมาก มันเดินคอตกหนีออกจากฟาร์มไปยังบึงใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล เมื่อไปถึงบึงใหญ่ ลูกเป็ดสีเทาเห็นฝูงหงส์ขาวกำลังแหวกว่ายอย่างสง่างาม มันรู้สึกอิจฉา หงส์เหล่านั้นช่างสวยงามและสง่าเหลือเกิน ถ้าเราเป็นหงส์ได้ก็คงจะดี ลูกเป็ดพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากพุ่มไม้ แฮ่ เจ้าเป็ดน้อยมาให้ข้ากินเสียดีรี ลูกเป็ดสีเทาหันไปก็พบกับสุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่ มันตกใจกลัวจนตัวสั่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลูกเป็ดร้องเสียงหลง สุนัขจิ้งจอกกระโจนเข้าใส่ แต่ลูกเป็ดสีเทาตั้งสติ มันกางปีกออกแล้ววิ่งสุดชีวิต ว้าย ข้าไม่ยอมถูกกินหรอก ลูกเป็ดวิ่ง วิ่ง วิ่ง จนกระทั่งไปถึงริมบึง มันกระโดดลงน้ำทันที สุนัขจิ้งจอกไม่กล้าตามลงไป มันยืนเห่าอยู่ริมบึงอย่างหัวเสีย ลูกเป็ดว่ายน้ำอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งไปถึงเกาะกลางบึง มันเหนื่อยหอบและรู้สึกปลอดภัย เฮ้อ รอดแล้ว หลายวันผ่านไป ลูกเป็ดสีเทาอาศัยอยู่บนเกาะกลางบึงอย่างโดดเดี่ยว มันเรียนรู้ที่จะหาอาหารและเอาตัวรอดด้วยตัวเอง มันเริ่มแข็งแรงขึ้นและกล้าหาญมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ลูกเป็ดกำลังว่ายน้ำเล่นอย่างเพลิดเพลิน มันก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองในน้ำ เอ๊ะ นั่นใครกัน สิ่งที่ลูกเป็ดเห็นไม่ใช่ลูกเป็ดสีเทาตัวเดิมอีกต่อไป แต่เป็นหงส์ขาวสง่างาม ขนสีขาวสะอาด ปีกแข็งแรง ลูกเป็ดสีเทาจำได้ว่ามันเคยเห็นหงส์แบบนี้แหละว่ายน้ำอย่างสง่างาม เป็นไปไม่ได้ ข้าคือหงส์ ลูกเป็ดกระพือปีกอย่างแรง และบินขึ้นไปบนฟ้า มันบินได้อย่างสวยงามและสง่างามเหมือนกับหงส์ตัวอื่นๆ หงส์ขาว เอ้ย หงส์ขาว บินกลับไปยังฟาร์มเดิม พี่น้องเป็ดเห็นหงส์ขาวบินลงมาก็พากันตกตะลึง นั่นมันตัวอะไรน่ะ สวยจัง หงส์ขาวร่อนลงตรงหน้าแม่เป็ด แม่เป็ดมองหงส์ขาวด้วยความรัก และจำได้ว่านั่นคือลูกเป็ดขี้เหร่ของตนเอง ลูกของแม่ แม่เป็ดร้อง หงส์ขาวก้มลงซบแม่เป็ด และพี่น้องเป็ดก็เข้ามาขอโทษที่เคยล้อเลียน พวกเราขอโทษนะที่เคยว่าเจ้า หงส์ขาวให้อภัยพี่น้อง และอยู่ร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุข มันได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและการยอมรับในตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และนี่คือเรื่องราวการผจญภัยของลูกเป็ดขี้เหร่ที่กลายเป็นหงส์ขาวผู้สง่างาม